Turn หน้าเราจะจั่วได้ถึงห้าใบเลยเนาะมันต้องมีบ้างแหละที่เราจั่วเจอแกงก้าน่ะใช่ไหม จั่วไปครับ โอเค research ต่อมันต้องมีบ้างแหละแกงก้าน่ะใช่ไหมซุปซับนั่นไงล่ะเล่นแกงก้าก็คือยิ่งแปลงเร็วยิ่งเก่ง heal ไปก่อนหนึ่งจึก แล้วก็ Spooky ไปเลย นี่แน่ แล้วก็ Leftover อีกนิดนึงกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกม Pokemon TCG Pocket ทุกท่านนะฮะ โชว์ deck วันนี้เรามากับน้อง Gengar อี เอ็กซ์ นะครับผม ซึ่งน้องก็เป็นการ์ดเก่านะผมที่ในครั้งนี้นะมีคู่หูใหม่เข้ามานะฮะ นั่นก็คือน้องนิมเฟียนั่นเอง โดยความสามารถในการเร่งจั่วของน้องนะครับผมก็ทำให้เจ้า Gengar อี เอ็กซ์ เนี่ยสามารถแปลงร่างได้เร็วขึ้นมากๆเลยนะฮะ บ่อยครั้งนะฮะที่เราสามารถแปลงร่างแกงก้าได้ตั้งแต่ turn สอง turn สามเลย ซึ่งก็จะทำให้เราสามารถใช้ ability ของแกงก้าได้ไวมากขึ้นนะครับผมเรียกได้ว่าปั่นป่วนคู่ต่อสู้มากเลยทีเดียว ซึ่งหลังจากที่เอาไปลองเล่นใน rank นะครับบอกเลยว่าค่อนข้างเก่งเลยนะเพราะนอกจาก ability ของแกงก้าที่ป่วนมากๆแล้วนะครับผมมันยังค่อนข้างถึกด้วยเนาะทำให้สามารถแทงได้ดีนะฮะโดยที่ผมจะมีการติด leftover มาด้วยนะฮะซึ่งก็จะช่วยยื้อเกมให้เจ้าแกงก้าของเรายืนได้นานขึ้นนั่นเองวิธีการเล่นของ deck ไม่มีอะไรมากเลยฮะเรามีตัวไหนขึ้นมือตัวแรกก็เอาตัวนั้นลงไปเลยแล้วก็พยายามแปลงร่างนิมเฟียให้ไวนะครับผมแล้วก็จั่ว Rare Candy กับแกงก้าเนาะมาแปลงร่างต่อแล้วก็ใช้ความสามารถของ ability ของแกงก้าให้ไวนะฮะถือว่าค่อนข้างเล่นสนุกเลยนะครับผมสะใจพวกสายป่วนศัตรูแน่นอนแต่ว่าข้อเสียของเจ้าแกงก้าก็ยังมีอยู่นะครับก็คือหนึ่งนะฮะเราต้องใช้ถึงสามจี้เนาะในการโจมตีต่อให้เราแปลงร่างเร็วเนาะแต่ว่าเราก็ต้องติดจี้แบบ manual อยู่ดีนะฮะสำหรับ deck นี้แล้วก็ข้อเสียที่สองก็คือเรื่อง damage นะฮะที่ตีได้แค่หนึ่งร้อยเนาะบางครั้งเราอาจจะขาด damage นิดๆหน่อยๆนะครับผมทำให้ปิดโปเกมอนค่อนข้างยากนะโอเคครับภาพรวมของ deck ก็จะเป็นประมาณนี้เลยยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะครับและก่อนที่จะไปชม gameplay กันนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง HokkBro ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ deck ใหม่ๆนะครับผมโอเคถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ไปชม gameplay กันเลยฮับปู โอเคฮะเริ่มคนที่สอง เริ่มคนที่สองเราได้เปิดด้วยน้องแกสลี่นะ อือฮึ นี่มัน สุดยอดอีบุยนี่นะ โอเค เราโปเกบอลไปฮะชึบ เท่านั้นยังไม่พอเรา research อีกต่างหาก ขอนิมเฟีย ซึบซับสวยงาม มา ลงให้หมดเลยฮะถ้าอย่างนี้ ลงอะไรได้ลงไปก่อน ชุบ ชุบ แล้วก็ชุบ แล้วก็ ทิ้งมือของคุณซะ ชุบ ไม่ได้อะไรเลย อ่าฮะ เขาสิวลีมาแล้วนะฮะ ไม่ใช่สิวลีสิ Sylveon โอ้ เป็น Mirror Deck นี่หว่า อ่าฮะ น่ากลัวอยู่นะฮะ เทิร์นหน้าผมควรจะแปลงร่างได้แล้ว โอเค จัวไปก่อน ขอ Rare Candy แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น ชึบ ชึบ อือฮึ งั้น Research ครับ ชึบ ชึบ โอเค นึกว่าจะไม่ได้เจอกันแล้ว แกงก้า ตีจิตติดจี้นะฮะ ติด Leftover ไปด้วยเลย แล้วก็ เอนเทนโด ตอนนี้เราค่อนข้างได้เปรียบนะฮะ เพราะว่าเราแปลงเกงก้าได้ก่อนเนาะ แล้วก็เกงก้าเรา อ่า จี้พร้อมแล้วนะ เอ้ย เออ ใช่ เธอหน้าจี้เขาเราจะพร้อมละ ยังไงดีครับ อือฮึ เขาน่าจะตีนะ ถ้าเล่นอย่างเงี้ย อ่าฮะ โอเค เขาตี มา เราไม่สนฮะ เราแปลงไปเลยสองตัวเนาะ อืม เจ็ดแปดเก้าใช่ไหม เออ ผมซาบีน่าเลยก็ได้นะ เกงก้าน่ากลัวกว่า นิมเฟียนะฮะ ตีไป อ่าฮะ โอเคครับ น่าจะสบายๆแล้วนะเกมนี้เนี่ย โอ้โห มีสองนิมเฟียอยู่ต่างหาก ฮิวไปก่อนหนึ่งจึก แล้วก็สปูกี้ไปเลย นี่แน่ แล้วก็ Leftover อีกนิดนึง เดี๋ยวน้ำมือเขาเน่าขนาดนี้เลยเนี่ย อ่าฮะ เขาน่าจะ retreat นะ โอเค ซึ่งถ้าผมมีไซรัสใน turn หน้าก็คือ จบข่าว อ้าวยังอุตส่าห์จะตี ปึ๊บ มันจบข่าวแล้ววะดิ โอเค เหมือนเขาจะรู้ตัวนะฮะ อ่ะ ไป เกมต่อไปเลย ชึบ โอเคครับ เริ่มคนที่สอง เจอกับพืช เจอกับพืชแบบนี้ อืมฮึ อ่ะ โอเค ลงไปเยอะๆเลยนะฮะ โอ้ เขาเป็น ยุงเนาะ อ่าฮะ ซึบ โอเคครับ Research ขอ Rare Candy หรือไม่ก็อะไรก็ได้ที่มีประโยชน์ โอเค เขาให้ Rare Candy จริงว่ะ อืม ผม Leftover ไปเลยเนาะ เผื่อโดนมงโดนมา แล้วก็ ขอเก็บมือคุณ หน่อยได้ไหม ไม่ได้ โอ้ยไม่เคยได้เลยว่ะตั้งแต่เล่นมาเนี่ย ใจร้ายจริงๆ เทิร์นหน้าเราจะจั่วได้ถึงห้าใบเลยเนาะ มันต้องมีบ้างแหละที่เราจั่วเจอ แกงก้าน่ะใช่ไหม จั่วไปครับ ซึบซับ โอเค research ต่อ มันต้องมีบ้างแหละแกงก้าน่ะใช่ไหม ซุปซับ นั่นไงล่ะ เออฮะ ผมแปลงเลยนะฮะ แปลงไปเลยเพื่อป้องกัน การใช้ เทรนเนอร์นะฮะ เล่นแกงก้าก็คือยิ่งแปลงเร็วยิ่งเก่ง โอเค อ่าฮะ ตีสามสิบได้อยู่ อืม เทอร์นนี้ไม่มีอะไรมากเนาะ ผมก็ตีไปเลย ปุ๊เข้าไป Left over Heal กลับขึ้นมานะฮะ อือฮึ โอเค เขาตีบิ๊กบีดเลยเนาะ คู่ต่อสู้กำลังจะยอมหรือเปล่า เพราะผมมีลีเลียยังไงล่ะ แล้วก็ตีเก็บไอ้เจ้ายุง ไปซะ มา พี่คิดไม่ออกพี่ออกเกมเลยเหรอ พี่ก็แค่กดยอม อือฮึ อ่าโอเค ในระหว่างที่พี่เขากำลังไปท่องอีก Multiverse นะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง HokkBro พลางๆนะฮะ จะเป็นพระคุณมากกราบ ขอบพระคุณครับผมโอเค มา ในระหว่างที่พี่เขาหนีไปร้องไห้อยู่นะฮะ ในที่สุดเราก็ได้ตีเขาสักทีนึง ก็นะฮะ ฝากเอาไว้เล่นแรงนะครับผม สู้ไม่ได้ก็แค่กดยอมเนาะ อย่า อย่าทำให้คนอื่นเสียเวลานะฮะ อือฮึ เริ่มคนแรกนะฮะ เจอมืดวีน่ากลัว เจอมืดนี่น่ากลัวอยู่นะ อืม โอเคครับ โปเกบอลไปเลย ขอ อ่า แกงก้า ไม่ใช่ โอเค ไม่ใช่จริงๆด้วย งั้น เอนเทิร์นโดไปเลย อือฮึ เดี๋ยวผมอาจจะแปลงนิมเฟียแค่ตัวหลังนะ ตัวหน้าเดี๋ยวรอให้ติดพิษไปก่อนนะฮะ แล้วค่อยแปลง อือฮึ โอ้ แต่ถ้าอย่างนี้ผมต้องแปลงเลยว่ะ ไม่งั้นน้องจะทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะฮะ ฮะ โอเค โอเค แปลงร่าง จั่วขึ้นมา ชุบ ชับ อืม ตัวนี้ก็แปลงร่าง จั่วขึ้นมา ชุบ ชับ โอเค อืม Enter ฮะ โอ้โห เรดการ์ดว่ะ แย่นะ อันนี้แย่นะ แย่นะ นิสัยไม่ดีนะ อันเนี้ย เอาขึ้นมาตีปะล่ะ แต่จริงๆเขาไม่ต้องติดบาร์ฟให้ก็ได้นะ ยังไงตีมาก็ติดพิษอยู่แล้วอะ อ่าฮะ โอเคครับ ผมคิดก่อนนะ ยี่สิบ บวกยี่สิบ โอเค ใช่ไหม ถูกไหม ยี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ อืม ผมจะโดน อย่างแรงก็เจ็ดสิบนะฮะ โอเค อือฮึ ติดบาร์อีกอันฮะ งั้นเดี๋ยวผมจะ retreat เนาะ แล้วก็เอาแกงก้าขึ้นไปเลย ใช่ไหม ควรเป็นอย่างนั้นปะ ใช่ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวเขาจะใช้ลูซามิเนะได้ไวนะฮะ เราติดจี้ไปเลยเนาะ อันนี้ก็ติด leftover ไปเลย แล้วก็ enter นะฮะ อ่าฮะ อ๋อ แต่มันตีผมได้แล้วนี่หว่า อือฮึ เออ ผมก็ลืมนึกเรื่องนี้ไปนะ ว่ากัสลอดมันตีได้ตั้งแต่สองจี้นี่นะ อืม ขอคิดสักครู่นะฮะ โอเค ผม end turn ไปก่อนเนาะ ขอแค่อย่าดิจี้ก็พอ ห้ามดิจี้ โอเค สวยงาม อืมฮึ ต้องฮีลเนาะ ฮีลติด อ่า เขาจะตีผม ร้อยสี่สิบ พอดีนี่หว่า เศร้าอยู่แต่ว่า จะมีนิมเฟีย ช่วยล้างแค้นให้อยู่นะฮะ อ๋อ ลืมไปว่าผมมี leftover อืม โดน red card ไปเมื่อกี้นี่ ซึมเศร้าอยู่นะ เอาไงฮะ เขาต้องมี red อ่ะ เขาถึงจะฆ่าแกงก้าตัวนี้ได้ โอเค อู้เขาจะบัดดวง อย่านะ ห้ามดิจี้ โอเค สวยงาม แบบนี้ จี จี ฮะ ไปน้องตีมันเลย โอเค คอนเซเด สวยงาม มาฮะ เริ่มคนแรกนะฮะ เจอกับไฟ อุ้ยน่ากลัว อืม เจอกับไฟ เจอกับไฟ อ่ะ ตึ๊บ โอ้ เป็นน้องเต่านะฮะ ชึบ ถ้าได้แกงก้าไวนี่ได้เรื่องอยู่นะ แต่ถ้าเขามีเอ่อคากิตั้งแต่ turn แรกของเขานี่ เราก็จะเหงาเหงานะฮะ โอเค end turn ไป อย่าเพิ่งมีคากิได้ไหม ได้ไหมครับ โอ้โห อย่าเพิ่งแปลว่า อย่าเพิ่งมีแปลว่า จัวขึ้นมา ขอแกงก้า ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ถ้าไม่มีแกงก้าแบบนี้ งั้นผม ติดจี้ให้ตัวหลังเลยเนาะ เป็นเทิร์นไหมฮะ ตัวบนเราคงจะต้องปล่อยมันตายไปแล้วล่ะ มันช่างน่าเศร้าเสียจริง อ่าฮะ เอาล่ะ ชึบ ถึงเวลาแล้วสินะ ที่ผมจะได้แปลงเป็น แกงก้า จั่วขึ้นมา ฟรืบ ฟรืบ โอ้โหย รีเสิร์ช สองในห้าได้อยู่ ตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ชึบ ชาร์ป อือหือ ให้มาสองเลย ขอบคุณ โอเค เขาเพิ่งใช้แค่คากิเนาะ อ่า ใส่เลฟโอเวอร์ไปเลยฮะ แล้วก็ end turn ไป เต่าตัวที่สองเขาน่าจะเป็นหมันนะ อืม ลีเลียฮินไปฮะ สี่แล้วห้าหกเจ็ดแปด ไม่เป็นไร ตีไปก่อน นี่แน่ คิดว่าได้อยู่นะ เกมนี้เนี่ย ก็ถ้าเกิดเต่าตัวนี้ตายแล้วตัวอื่นไม่น่าจะมีอะไรน่ากลัวแล้วนะฮะ คิดว่า อืม ผมโพชั่นไปก่อนหนึ่งที แล้วก็ ตีไปฮะ ไอตัวนี้ตีสี่สิบใช่ไหม อ่ะฮะ ไปต่อไปเป็นลีเลียเนาะ อืม สักครู่นะฮะ อ่า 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 เล่นให้จบก่อนก็ได้ เล่นให้จบก่อนก็ได้ ลีเลียฮีนไป แล้วก็ตี มาละ booster น่ากลัว โอ้เป็นเล่นไป โดน booster นี่ผมก็ตายนะเนี่ย นี่ไง เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ อ่ะ สักครู่นะฮะ มาเลี้ยว มาพร้อมกับความพ่ายแพ้ เศร้ามาก อ่ะ โอเค สรุปเลยแล้วกันนะฮะสำหรับ deck Gengar อี เอ็กซ์ นะครับผมที่มีน้องอ่านิมเฟียมา support นะฮะ ก็ถือว่าซิ่งมากขึ้นเยอะเลยแหละ ด้วยพลังแห่งการจั่วของน้องเนาะแต่ว่าข้อเสียก็ยังมีเหมือนเดิมนะฮะ เรื่องของที่ต้องใช้ถึง สาม จี้ แล้วก็เรื่องของ damage ที่ค่อนข้างเบานะฮะ แต่ว่าในเรื่องการปั่นป่วนคู่ต่อสู้นี่บอกเลยว่า Gengar นี่เหลือกินเหลือใช้แน่นอน ยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะฮะไต่ rank ได้เหมือนกันแล้วก็สนุกเลยทีเดียว โอเค แล้วก่อนจะจากกันนะฮะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง HokkBro ด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ deck ใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ